สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็พาเข้าไร่มาดูนะครับผม ยักษ์เขียวนะครับ รถคีบของเสี่ยอ้วบนะครับผมคีบ ตอนนี้กำลังลงแขก10 ล้ออยู่นะครับ เดี๋ยวกลับกล้องหลังครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
ทีมงานเสี่ยอ้วบครับ เอา พอแล้วป่ะ โอ้โหโอ้โห 5075E กับ 5055E นะครับผม รุม10 ล้อ 76จอดอยู่นู้นนะครับ76ไปละ ว้าว สุดยอดด้วย ไปละ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคันไหนแรงคันไหนเร็ว <laughs> รถคีบ2คันนี้ขยายฐานล้อ ทั้ง2คันแล้วนะครับ ขยายออกทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผม มาดูกันว่าใครเร็วกว่านะครับ เอาจะสู้55ได้ไหม <laughs> โอ้ โอ้55ทำไมกำใหญ่แท้ โอ้75มาก่อนละ พูดนะพูดนะ ล้อหน้าล้อหลังขยาย ฐานล้อหมดทุกล้อแล้วนะครับสองคันนี้ เอา คันไหนแรงกว่าครับไปแล้ว <laughs> ป่านแล่นน้ำทางอย่างไหมเอา เสียงต่อเกียร์ไหม มาละ75ครับเกียร์ไหนเนี่ย1ไฮวะ ที่แลนเร็วใช่ปะ ดูครับอ้วนนะ เอา ไปละ ไปละแม่ง ล้อหน้าลอยไปแล้ว <laughs> ไปละ แน่นอนเหรอ จรวดทางเรียบครับ ในเกียร์2นะครับ2ไฮ <laughs> 2C ไหม โอ้ดูคันนั้นขับมันกว่าครับ ดูคันนี้ใจเย็นไหม ของแท้ เขาบ่ปากครับ75โอ้ยไอ้55นะครับสติกเกอร์ ของแท้เขาบ่ปากคุณว่า เอาละนี่คือกันวะ เอาละ แมง โอ้ ต่อเกียร์มาเลยครับป๊าด เอ็ดโหดเหรอวะ คุณแม่เห็นยังไงไหม มันกำละตันมันดืแล่นมากโอ้โอ้โอ้ สุดยอดแต่ว่า คนขับ55นี่แหละสุดยอด โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งสติกเกอร์ เขาว่าของแท้เขาบ่ปากคุณนะ <laughs> เดี๋ยว ไปละ สงสัยพอละ พอไป พอละ เต็มละ นะครับผม โอ้เสียงเดินหอบไหม คือแน่นอนนะวะ เกียร์ได้บ้างกัน 1C ป่ะ <laughs> เกียร์ C เบิ่งอันนั้นเป็นยังเหรอ สุดยอดแท้วะ
แข่งกันจะวันก่อน
พอแล้วบ่ครับเนี่ย
แบบขึ้นซาลิ่ง
อ๋อ
หมดล้อยัง
น็อตยังครบบ่
คันโน้นน็อตไอ้นี่รวม แข่งกันวันก่อน
เออ แข่งกันเชียบอ่ะ
แข่งทางตรง
โอ้ ดูครับ เดี๋ยวนี้75ครับ โอ้โห ล้อหลังลอยไป10 ล้อพอแล้วครับ เดี๋ยวใส่76ต่อ เนี่ย โอ้ยท่านหาเขาวะมา
ฮะ
ท่านหาวะ <laughs>
หลงห้วยพาทอเดี๋ยว
ของแท้ได้หา เห็นว่าสติกเกอร์ของแท้เขาปาก
ตัดหัวน่ะรักตำรวจ
ใส่เลย
สิบล้อมาลงก่อนน้ำหมดเอาสลิงมามันมีสลิงสลิงอยู่3-4 เส้น
รถมันมาแล้วดิ
ใช่ไหม
บ่ท่านได้มา
รถพี่แม็กยังไม่มาเกือบ4 โมง
ตอนนี้ไปจอดไว้ล่างก่อนเลย
นะ บ่สลิงมันมีเลยมี3 เส้น4 เส้น
แสดงว่ารถคีบจอดคันหนึ่งตัวสั่น คีบฐานบ่
ขั้นเดียวคนนึงไป
เพิ่มไงขีดขาไปยังไงนะ
เออ
แต่มันเหมือนดอกไม้เลยมึง นี่เกี่ยวตรงนี้
อยู่นี่สิเต็มบ่ท่าดิ
ว่าตีมาเติมมันหรอกที่แล้วมันตีเหลืออยู่นะ
เอาเพิ่นตัดอยู่ไสครับเดี๋ยวนี้
พักหยุดแล้วตั้งหยุดแล้ว
โอ้ปีใหม่บ่
บ่
หรือจังได
ไม่เคยสลิง
ไอ้ที่ใกล้ๆสิไม่นะ
อ๋อ
เอาไปลงใส่ไหน
มาจอดไว้
ห่างยังไม่มาเนี่ย
หางกับบอลมาก็ตัวไฟบัน
ขึ้น76ตัว
มันแปลกคำอยู่ในอยู่ร้านเขาบ่แพงหรอกแต่ตัวคำนี้
ดูความงาม
มันชื่อเขาไหม
ความงาม2รุ่นนะครับผม
คุณซาลี่ให้ฝาน
75กับ55
ตรงนี้ประมาณ3 2ตุ้ม จะเติมนี้ประมาณ ทั้งหมดอยู่มั้งซาลี่
ซีรีส์ครับผม
ปัญหาคือ ถ้าจะให้ทำสามต้องไปลงน้ำพองแล้วก็กลับมา
ดู ขยายฐานล้อออกมันใหญ่มากนะครับกว้างมาก อย่างใหญ่เลยเหมือนรถใหญ่เลย นะครับ อย่างกับร้อยแรงไง
มีหลายต้นจัดแต่ทั้งโลกที่ลงน้ำพองเป็นสามเชือกเลย น้ำพองมัน
ตัดสินใจบ่ได้ยังไงแม่ว่าไปส่งน้ำพองรวด
ทางนั้นเหรอ
มาละอ่ะ นะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ